สวัสดีค่ะ ในบรรดาตำนานเทพกรีกโรมัน หรือที่เรียกว่าเทพปกรณัมนั้น เฮอร์คิวลีสถือเป็นเทพองค์สำคัญที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้ง จนนำมาทำเป็นภาพยนตร์ การ์ตูนแอนิเมชัน และเกมอย่างแพร่หลายเลยนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากเขาเป็นผู้ที่แข็งแรงมากที่สุด และมีเส้นทางการผจญภัยที่สนุกสนาน น่าตื่นเต้น ดังนั้นในวันนี้แคทจะมาเล่าถึงเรื่องราวของเฮอร์คิวลีสและภารกิจทั้ง สิบสอง อย่าง ที่เขาต้องฝ่าฟันให้ฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กำเนิดเทพจอมพลัง เฮอร์คิวลีสหรือที่เรียกกันในชื่อกรีกว่าเฮราคลีส มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากในเรื่องพละกำลังที่มีมากมายมหาศาลกว่าคนทั่วไป แต่ทว่าในตอนแรกนั้นเฮอร์คิวลีสยังไม่ได้เป็นเทพ แต่เป็นลูกครึ่งคนกับเทพ ทำให้เขาไม่ได้เป็นอมตะ และสามารถแก่ชราและเสียชีวิตได้ ต่างจากพวกเทพอื่นๆ ที่เป็นหนุ่มสาวตลอดกาล โดยเรื่องราวการกำเนิดของเฮอร์คิวลีสนั้นมีอยู่ว่าเฮอร์คิวลีสเป็นบุตรของเทพซูส มหาเทพสูงสุดที่ได้มาลักลอบเป็นชู้กับนางอักเมนี ซึ่งเป็นมนุษย์ที่เป็นหลานของวีรบุรุษแห่งกรีก คือเพอร์ซุส กับนางแอนโดรเมดา โดยนางอักเมนีนั้นมีสวามีอยู่แล้วคือ กษัตริย์แอมฟิเทียน แต่ซูสนั้นเกิดความพึงพอใจในรูปโฉมของนางอักเมนี จึงได้แปลงกายมาเป็นสวามีของนาง ในระหว่างที่แอมฟิเทียนไม่อยู่ และได้ทำให้นางตั้งครรภ์ค่ะ เทพซูสนั้นมีมเหสีก็คือเทวีเฮรา ผู้มีชื่อเสียงด้านความขี้หึง เมื่อพระนางรู้เรื่องความสัมพันธ์ของซูสกับนางอัคเมนีก็เกิดความไม่พอใจอย่างมาก จึงได้พยายามกลั่นแกล้งเพื่อเป็นการแก้แค้น เริ่มจากการทำให้นางอัคเมนีคลอดยาก ด้วยการให้เทพอิลิเซีย เทพแห่งการให้กำเนิด ไปขัดขวางการคลอดบุตรของนางอัคเมนี เพื่อให้เฮอร์คิวลิสเกิดช้ากว่าทายาทของเพอร์ซุสอีกคนหนึ่ง ก็คือยูลิสเทียส ทั้งนี้เพื่อให้เฮอร์คิวลิสไม่มีโอกาสได้เป็นกษัตริย์ นอกจากนี้เมื่อนางอัคเมนีได้คลอดเฮอร์คิวลิสออกมาแล้ว เทวีเฮราก็ทำการส่งงูสองตัวมาทำร้ายทารกน้อย แต่ด้วยความที่เป็นลูกเทพ เฮอร์คิวลิสน้อยจึงสามารถจับงูได้และบีบจนตายคามือ ทั้งที่ยังเป็นทารกอยู่ แสดงให้เห็นถึงพละกำลังอันมหาศาลของเขาตั้งแต่วัยเด็ก อย่างไรก็ตาม เหตุร้ายที่เกิดขึ้นทำให้นางอัคเมนีเกิดความหวาดกลัวจึงตัดสินใจนำทารกไปทิ้ง แต่แล้วเทวีอะธีนาซึ่งเป็นธิดาของซูสและถือเป็นพี่สาวของเฮอร์คิวลิสก็ได้นำตัวเฮอร์คิวลิสไปให้เทวีเฮราเลี้ยง โดยที่พระนางไม่รู้ว่าเฮอร์คิวลิสเป็นใครจึงได้รับเลี้ยงเอาไว้ทำให้เฮอร์คิวลิสได้ดื่มนมของเฮราและตั้งชื่อทารกน้อยว่าเฮราคลิส ซึ่งแปลว่าความภาคภูมิใจของเฮรา การให้นมของเฮรานั้นนอกจากจะทำให้เขามีพลังพิเศษเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ยังได้ทำให้เกิดตำนานขึ้นอีกด้วยค่ะ เนื่องจากทารกเฮอร์คิวลิสดูดนมของเฮราแรงมากจนเธอเจ็บ และต้องผลักทารกออกไป ทำให้นมได้กระเด็นออกมาจนกลายเป็นมิลกี้เวย์หรือทางช้างเผือกค่ะ หลังจากนั้นอาธีนาก็ได้นำเฮอร์คิวลิสกลับมาอยู่กับมารดาดังเดิม เขาได้เติบโตขึ้นและได้เรียนรู้ศิลปะวิทยามากมายหลายแขนง ว่ากันว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเขาได้พลั้งมือสังหารครูสอนดนตรีของตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยการเคาะศีรษะเพียงหนึ่งครั้งแต่แรงนั้นเยอะมากจนครูผู้นั้นเสียชีวิตในทันทีทำให้พระบิดาต้องทำการเนรเทศเขาไปอยู่กับคนเลี้ยงสัตว์ในป่าแห่งหนึ่งค่ะเมื่อเฮอร์คิวลิสมีอายุได้สิบแปดปีวีรกรรมแรกที่เขาทำก็คือการสังหารสิงโตที่มาทำร้ายชาวบ้านด้วยตัวคนเดียวและได้กลายเป็นวีรบุรุษในเขตละแวกนั้นต่อมาชาวมินเนี่ยนได้เข้ามารุกรานเมืองธีบส์เฮอร์คิวลิสจึงร่วมออกรบและสามารถช่วยปราบปรามได้สำเร็จทำให้ได้นางเมการาธิดาของกษัตริย์คลีออนเป็นรางวัลในความดีความชอบนี้ทั้งคู่ได้อยู่กินกันอย่างมีความสุขจนมีบุตรสามคนแต่ในบางข้อมูลก็บอกว่ามีสองคนนะคะแต่แล้วเรื่องร้ายก็เกิดขึ้นเนื่องจากเทวีเฮราได้ตามมากลั่นแกล้งเขาอีกครั้งด้วยการดลบันดาลให้เขาเสียสติชั่วคราวทำให้เขาได้ลงมือสังหารลูกของตัวเองทั้งหมดและเมื่อนางเมการาพยายามจะปกป้องลูกนางก็ถูกสังหารไปด้วยเมื่อเขาได้สติก็ตกใจและเสียใจเป็นอย่างมากเขาสับสนและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อมีผู้กล้ามาบอกความจริงกับเขาเขาก็โศกเศร้าอย่างสุดขีดและตั้งใจจะปลิดชีวิตตัวเองตามไปแต่ทว่าเพื่อนสนิทคือทีซิอุสได้ห้ามเอาไว้เฮอร์คิวลิสจึงเลิกล้มความคิดที่จะทำร้ายตัวเองแต่เขาก็ยังมีความทุกข์และความรู้สึกผิดอย่างหนักเขาจึงตัดสินใจไปพึ่งเทพอพอลโลซึ่งมีชื่อเสียงในการรักษาและการพยากรณ์เพื่อขอให้เทพทำการลงโทษเขาเทพอพอลโลจึงได้ให้คำพยากรณ์แก่เขาว่าให้เขาไปรับใช้กษัตริย์ยูลิสเทียสแห่งไมชินีเพื่อกระทำภารกิจตามที่ท้าวยูลิสเทียสสั่งหากทำได้สำเร็จเขาจะได้ไถ่บาปจากความผิดทั้งปวงค่ะอย่างที่แคทได้เกริ่นไปนะคะกษัตริย์ยูลิสเทียสนั้นจริงๆแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องของเฮอร์คิวลิสเขาได้ถูกเทวีเฮราดลบันดาลไว้ให้มีอำนาจบังคับบัญชาเฮอร์คิวลิสได้โดยเมื่อเฮอร์คิวลิสมาเข้าเฝ้ากษัตริย์ยูลิสเทียสจึงสั่งให้เฮอร์คิวลิสทำภารกิจ สิบสอง ประการที่ยากและอันตรายมากจนคนธรรมดาไม่สามารถทำได้แต่ขณะเดียวกันเหล่าทวยเทพต่างก็เป็นกำลังใจให้เฮอร์คิวลิสลงมือทำภารกิจเหล่านี้ให้สำเร็จโดยต่างมอบความช่วยเหลือให้กับเฮอร์คิวลิสไม่ว่าจะเป็นมหาเทพซูสมอบโล่เทพเฮอร์มิสมอบดาบเทพอพอลโลมอบธนูเทวีอะธีน่ามอบหมวกโพไซดอนมอบม้าและเฮอร์คิวลิสเองมีอาวุธประจำตัวก็คือกระบองไม้โอ๊คค่ะภารกิจ สิบสอง ประการภารกิจที่หนึ่งสังหารสิงห์นีเมียสิงโตแห่งเมืองนีเมียเป็นสัตว์ดุร้ายที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวมันเดินเพ่นพ่านไล่ทำร้ายชาวบ้านแต่ก็ไม่มีใครปราบได้เนื่องจากมันมีผิวหนังที่เหนียวมากฟันแทงไม่เข้าในตอนแรกเฮอร์คิวลิสพยายามใช้กระบองตีเจ้าสิงร้ายแต่ก็ไม่เป็นผลเขาจึงเปลี่ยนวิธีโดยหลอกให้สิงห์นีเมียเข้ามาติดอยู่ในถ้ำจากนั้นจึงทำการปล้ำรัดคอมันด้วยมือเปล่าด้วยพละกำลังอันมหาศาลจนสามารถสังหารมันได้สำเร็จต่อมาเขาได้แบกศพสิงโตไปถวายกษัตริย์ยูลิสเทียสแต่พระองค์นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนที่ขี้ขลาดจึงหวาดกลัวเป็นอย่างมากและออกคำสั่งว่าคราวต่อไปให้รายงานผลที่ตรงประตูเมืองเท่านั้นอีกทั้งยังได้สั่งให้สร้างหอคอยทองเหลืองที่แน่นหนาเพื่อเอาไว้หลบซ่อนตัวจากเฮอร์คิวลิสในกรณีที่เขาไม่เชื่อฟังพระองค์ค่ะภารกิจที่สองการปราบงูไฮดราแห่งเมืองเลอนางูยักษ์ไฮดรามีลักษณะเป็นงูน้ำหรือนากน้ำขนาดยักษ์มีพิษร้ายแรงและมีหลายหัวบางข้อมูลก็บอกว่ามีเก้าหัวหรือสิบห้าหัว บางก็ว่ามีถึงหนึ่งร้อยหัวค่ะ สาเหตุที่จำนวนหัวไม่แน่นอนนั้น เพราะทุกครั้งที่โดนตัดหัวจะมีหัวงอกออกมาใหม่อีกสองหัว ยกเว้นว่าจะเอาไฟเผาที่บริเวณตอไม่ให้งอกกลับขึ้นมาอีก ดังนั้นเฮอร์คิวลิสจึงไปขอความช่วยเหลือจากหลาน ชื่อไอโอลอส ให้ช่วยนำเหล็กร้อนๆไปนาบทันทีที่หัวงูโดนตัดออก ทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างแข็งขันจนในที่สุดก็ปราบงูไฮดราได้สำเร็จ จากนั้นเฮอร์คิวลิสได้นำลูกธนูของเขาไปชุบเลือดของงูไฮดรา ซึ่งมีพิษร้ายแรงที่สามารถสร้างความเจ็บปวดแสนสาหัส และไม่สามารถรักษาได้ เพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ในภารกิจต่อๆไปค่ะ ภารกิจที่สาม การจับกวางเขาทอง กวางแดงแห่งป่าซีไรเนีย เป็นกวางพิเศษที่มีเขาเป็นทอง กีบเท้าเป็นทองสำริดมันวิ่งรวดเร็วมากจนไม่มีใครจับมันได้ และที่สำคัญ กวางตัวนี้เป็นกวางตัวโปรดของเทวีอาร์ทิมิส หรือไดอาน่า ฝาแฝดของเทพอพอลโล กษัตริย์ยูริสเทียสได้ให้ภารกิจนี้แก่เฮอร์คิวลิส เพราะคิดว่าเทวีอาร์ทิมิสจะต้องทำร้ายคนที่คิดจะจับกวางตัวนี้อย่างแน่นอน เฮอร์คิวลิสใช้เวลาดักจับกวางถึงหนึ่งปีจนจับมาได้ แต่ในระหว่างเดินทางกลับเทวีอาร์ทิมิสก็เข้าขัดขวางเฮอร์คิวลิสจึงพยายามอธิบายเหตุผลและสัญญาว่าเมื่อจบภารกิจแล้วจะนำกวางมาปล่อยที่เดิม โชคดีที่พระนางรับฟังเฮอร์คิวลิสและยินยอมให้จับกวางไปถวายกษัตริย์ยูริสเทียสค่ะ ภารกิจที่สี่ สังหารหมูป่ากินคนที่เขาอิริแมนทัส แต่ระหว่างเดินทางไปทำภารกิจนั้น เขาได้มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับพวกเซนทอร์ ซึ่งเป็นพวกอมนุษย์ที่มีลักษณะร่างกายครึ่งคนครึ่งม้า เมื่อถูกรุมทำร้าย เฮอร์คิวลิสจึงใช้ธนูอาบยาพิษยิงต่อสู้จนเหล่าเซนทอร์ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก แต่โชคร้ายที่ลูกธนูลูกหนึ่งพลาดไปโดนไครอน เซนทอร์ที่เป็นอาจารย์ผู้รอบรู้ ซึ่งเป็นครูของเฮอร์คิวลิสในสมัยเด็ก ทำให้ไครอนเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แต่ด้วยความที่เขาเป็นอมตะจึงไม่สามารถตายได้ความเจ็บปวดนี้ทำให้ไครอนไปขอร้องเทพซูสให้ช่วยเสกให้เขาตายเสีย ซูสจึงช่วยด้วยการบันดาลให้ไครอนกลายร่างไปเป็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้า เรียกว่ากลุ่มดาวแซจิเทเรียส ที่เป็นดาวประจำราศีธนูนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเฮอร์คิวลิสได้เดินทางไปทำภารกิจตามไล่ล่าหมูป่า และสามารถใช้ตาข่ายดักจับมันไว้ได้สำเร็จ เขานำพวกมันไปที่เมืองไมชินีเพื่อไปส่งให้กับกษัตริย์ยูริสเทียสโดยไม่สนใจคำสั่งห้ามเข้ามาในประตูเมือง กษัตริย์ยูริสเทียสหวาดกลัวมากจนต้องไปหลบซ่อนที่หอทองเหลืองอยู่หลายวันเลยล่ะค่ะ ภารกิจที่ห้า ล้างคอกสัตว์ให้กับกษัตริย์ออเจียส แห่งเมืองเอลิส เนื่องจากคอกสัตว์แห่งนี้เป็นที่ที่สกปรกมาก ไม่มีการทำความสะอาดมานานหลายสิบปี จึงไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะล้างเสร็จภายในเวลาอันรวดเร็ว กษัตริย์ออเจียสจึงให้สัญญาว่าถ้าล้างสำเร็จจะให้สัตว์จำนวนหนึ่งเป็นการตอบแทนเฮอร์คิวลิสเห็นว่าการล้างด้วยมือตนเองนั้นน่าจะใช้เวลานาน จึงแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนเส้นทางไหลของแม่น้ำทั้งสองสายให้ไหลผ่านคอกสัตว์แห่งนี้แทน และสามารถชะล้างความสกปรกในคอกสัตว์นี้ได้สำเร็จภายในวันเดียว อย่างไรก็ตาม กษัตริย์ออเจียสได้บิดพลิ้วไม่ให้รางวัลเขาตามสัญญา เฮอร์คิวลิสจึงสังหารกษัตริย์ออเจียสเสีย และให้พระโอรสขึ้นครองบัลลังก์แทนค่ะ ภารกิจที่หก กำจัดนกสติมเฟเลียน นกฝูงนี้ดุร้ายมาก มันมักจะจับคนกินเป็นอาหาร และยังไม่มีใครปราบมันได้ แต่เมื่อเฮอร์คิวลิสไปถึง เหล่านกแสนรู้ต่างหนีไปซ่อนตัว เฮอร์คิวลีสจึงไม่สามารถหาตัวพวกมันเจอ เขาไปขอความช่วยเหลือจากเทวีอะธีนา ซึ่งพระนางได้ประทานลูกกระพรวนทองสำริดมาให้ โดยตอนจบของเรื่องนี้มีสองตำนานนะคะ คือเฮอร์คิวลีสสั่นกระพรวนล่อให้นกออกมา แล้วยิงธนูสังหารจนหมดทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไป หรือเฮอร์คิวลีสสั่นกระพรวนไล่พวกมันออกไป ไม่ให้มาทำร้ายคนได้อีกค่ะ ภารกิจที่เจ็ด จับวัวดุแห่งเกาะคลีต วัวตัวนี้แท้ที่จริงแล้วเทพโพไซดอนได้ประทานให้เจ้าเมืองคลีตเพื่อให้นำไปใช้บูชายัญ แต่ความที่วัวมีลักษณะสวยงามมาก เจ้าเมืองจึงไม่ยอมฆ่ามัน ทำให้โพไซดอนโกรธกริ้วเป็นอย่างมาก จึงสาปให้ชายาของเจ้าเมืองหลงรักวัว และเป็นชู้กับมัน จนกระทั่งมีบุตรด้วยกันที่เรียกว่ามิโนทอร์ ซึ่งมีลักษณะหัวเป็นวัว ตัวเป็นมนุษย์ นอกจากนี้โพไซดอนยังบันดาลให้วัวตัวนี้ดุร้ายมาก จนไม่มีใครจับกุมได้ และออกอาละวาดได้ตามต้องการ แต่กระนั้นเฮอร์คิวลิสก็สามารถใช้พละกำลังที่มากกว่า ขี่วัวตัวนี้ได้สำเร็จ และจับมันไปส่งตามภารกิจในที่สุดค่ะ ภารกิจที่แปด จับม้ากินคน ม้าฝีเท้าเยี่ยมฝูงนี้เป็นของกษัตริย์ไดโอมิดิสผู้โหดเหี้ยม เขาให้ม้าเหล่านี้กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร การที่เฮอร์คิวลิสจะจับม้าเหล่านี้ เขาจะต้องรบกับกษัตริย์ไดโอมิดิสให้ชนะเสียก่อน และเมื่อเขารบชนะและสังหารกษัตริย์ไดโอมิดิสได้แล้ว เขาจึงเอาเนื้อของกษัตริย์ไดโอมิดิสมาให้ม้าเหล่านั้นกิน เหมือนกับให้กรรมสนองนั่นเองค่ะ ส่วนม้าเหล่านั้นหลังจากส่งภารกิจเสร็จแล้ว บางก็บอกว่าต่อมาถูกนำไปถวายให้ซูส บางก็บอกว่านำไปให้เฮราค่ะ ภารกิจที่เก้า ชิงเข็มขัดราชินีอเมซอน เผ่าอเมซอน หรืออเมซอน ในความเชื่อของกรีกนั้นจะหมายถึงนักรบหญิงที่เก่งกาจแบบที่อยู่ในเรื่อง Wonder Woman นะคะ พวกนางอาศัยอยู่ในดินแดนที่ไม่มีผู้ชาย โดยเข็มขัดที่ต้องชิงนั้นเป็นของราชินีเผ่าอเมซอน ชื่อว่าฮิปโปลิทีซึ่งเข็มขัดนี้มีความงดงามมาก จนทำให้กษัตริย์ยูริสเทียสอยากได้มาให้ลูกสาวของตน เมื่อเฮอร์คิวลิสเดินทางถึงดินแดนอเมซอน ก็ใช้วิธีสร้างมิตรภาพกับราชินี ซึ่งก็เป็นไปโดยราบรื่น จนเกือบจะขอเข็มขัดมาได้แล้ว แต่แล้วเทวีเฮราก็เข้ามากลั่นแกล้งอีกครั้ง โดยปลอมเป็นนักรบเผ่าอเมซอนคนหนึ่ง ทำการปล่อยข่าวลือว่าเฮอร์คิวลิสจะมาจับราชินีไป ทำให้นักรบคนอื่นๆโกรธแค้น ลุกฮือขึ้นต่อสู้กับเฮอร์คิวลิสครั้งใหญ่ซึ่งเฮอร์คิวลิสเองก็เข้าใจผิด คิดว่าราชินีอเมซอนเป็นผู้วางแผน จึงต่อสู้อย่างสุดความสามารถจนเอาชนะได้สำเร็จ จากนั้นเขาทำการสังหารราชินีแล้วก็ชิงเข็มขัดไป แต่ในบางตำนานก็บอกว่าจับราชินีไปแต่งงานกับเพื่อนสนิทของเขาก็คือทีซีอุสค่ะ ภารกิจที่สิบ ชิงฝูงวัวของยักษ์เจอเรียน ยักษ์เจอเรียนมีลักษณะพิเศษคือมีสามร่างแยกออกจากกัน ตั้งแต่เอวขึ้นไปการเอาชนะมันจึงต้องสังหารทั้งสามร่าง ภารกิจนี้ทำให้เฮอร์คิวลิสต้องเดินทางไปไกลมาก และยังได้เป็นที่มาของตำนานเสาหินของเฮอร์คิวลิส ซึ่งเป็นหน้าผาสองข้างตรงช่องแคบยิบรอลตาร์ที่ตั้งอยู่ระหว่างสเปนกับโมร็อกโก ที่เชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่เฮอร์คิวลิสทำขึ้น ด้วยการผ่าภูเขาที่ขวางหน้าอยู่ออกจากกัน เพื่อจะเดินทางไปจัดการกับยักษ์เจอเรียนนั่นเองค่ะ โดยเขาสามารถสังหารยักษ์และต้อนฝูงวัวกลับมาได้สำเร็จค่ะ ภารกิจที่ สิบเอ็ด ไปเอาแอปเปิลทองคำที่สวนนางอัปสรเฮสเพอริดิส ซึ่งแอปเปิลเหล่านี้ถูกมังกรที่ดุร้ายเฝ้าอยู่ จึงเป็นภารกิจที่ยากมาก นอกจากนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าสวนอยู่ที่ไหนอีกด้วย เฮอร์คิวลีสจึงปรึกษากับเทวีอะธีนา และได้รับคำแนะนำให้ไปถามจากเทพนีรุส เทพแห่งทะเล ซึ่งรู้ว่าสวนอยู่ที่ใด แต่เนื่องจากเทพนีรุสนั้นแปลงร่างเก่งมาก เฮอร์คิวลีสจึงต้องปล้ำจับตัวเอาไว้ให้ได้ ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรก่อนจะยอมบอกข้อมูลให้ค่ะ จากนั้นเฮอร์คิวลีสจึงเดินทางไปยังสวนนางอัปสรได้สำเร็จ และเนื่องจากนางอัปสรที่เลอโฉมทั้งสามนี้เป็นลูกหลานของเทพไททันแอตลาส ซึ่งมีหน้าที่แบกสวรรค์ไว้บนบ่า เฮอร์คิวลีสจึงไปต่อรองกับแอตลาสว่าจะแบกสวรรค์ให้แทน และให้แอตลาสเป็นผู้นำแอปเปิลมาให้ แอตลาสอยากพักจากความเหนื่อยล้าจึงตกลงไปนำแอปเปิลทองคำมาให้โดยง่าย แต่ทว่าเมื่อแอตลาสกลับมา เขาเปลี่ยนใจไม่อยากกลับมาแบกสวรรค์อีก เฮอร์คิวลิสจึงต้องหลอกแอตลาสว่าจะแบกแทนให้ต่อไปก็ได้ แต่ขอไปหาหมอนรองบ่าก่อน เสร็จแล้วก็รีบขนแอปเปิลหนีไป ทำให้แอตลาสต้องกลับมาแบกสวรรค์เหมือนเดิมค่ะ ภารกิจที่ สิบสอง ภารกิจสุดท้าย คือการนำหมาเซอร์เบรัสออกจากยมโลก โดยหมาสามหัวเซอร์เบรัสนี้มีหน้าที่เฝ้าทางเข้าออกยมโลก และเป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเทพแห่งนรกเฮดิส ความยากของภารกิจนี้ก็คือ หมาเหล่านี้มีเขี้ยวเล็บและพละกำลังมาก อีกทั้งยังเป็นการยากที่จะหาทางไปยังยมโลก ซึ่งเฮอร์คิวลิสต้องเดินทางฝ่าฟันผ่านถ้ำและหุบเหวที่ลึกที่สุด เมื่อไปถึงยมโลก เขาก็ไปเข้าเฝ้าเทพเฮดิส ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของเขา เนื่องจากเป็นพี่ชายของเทพซูส เฮอร์คิวลิสได้อธิบายภารกิจและขอนำสุนัขสามหัวออกมา ซึ่งเฮดิสก็สงสารหลานจึงอนุญาต แต่มีเงื่อนไขว่าเฮอร์คิวลิสต้องจับสุนัขด้วยมือเปล่า ทว่าเฮอร์คิวลิสก็สามารถปลุกปล้ำกับสุนัขจนจับตัวมันมาได้สำเร็จ โดยหลังจากที่เขานำสุนัขไปแสดงต่อท้าวยูริสเทียสเรียบร้อยแล้ว เขาก็นำมันกลับมาไว้ที่เดิม เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจทั้ง สิบสอง อย่างค่ะ การผจญภัยนอกภารกิจ นอกจาก สิบสอง ภารกิจนี้ เฮอร์คิวลิสยังมีตำนานอีกมากมายนะคะ เช่น การต่อสู้กับมัจจุราชธานาโทส เพื่อช่วยชีวิตภรรยาของเพื่อน การสังหารยักษ์จอมเกเร อันทิอุส ที่มักท้าทายให้คนมาสู้กับตน และหากใครแพ้ก็จะสังหารคนเหล่านั้นเสีย ยักษ์ตนนี้มั่นใจว่าตนจะชนะเสมอ เพราะเป็นบุตรของเทวีไกอา เทวีแห่งพื้นพิภพ กับเทพโพไซดอน เจ้าแห่งสมุทร ทำให้ทุกครั้งที่ถูกคู่ต่อสู้ทำให้ล้มลง เจ้ายักษ์ก็จะได้รับพลังจากพื้นพิภพของมารดา และกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม เฮอร์คิวลิสจึงต้องปราบด้วยการจับบีบเอาไว้กลางอากาศค่ะ นอกจากนี้เขายังได้ปลดปล่อยเทพโพรมีธีอุสจากการจองจำ เพราะถูกเทพซูสลงโทษ ทั้งนี้เพราะเฮอร์คิวลิสไปพบกับเทพโพรมีธีอุสเข้า ระหว่างทำภารกิจแอปเปิลทองคำ จึงเกิดสงสารที่เทพถูกล่ามโซ่ไว้ และถูกเหยี่ยวมาทึ้งกินตับทุกวันในตอนกลางวัน และในตอนกลางคืน ตับก็จะงอกขึ้นมาใหม่ วนเวียนอยู่อย่างนี้มานานมากแล้ว เขาจึงไปขออนุญาตเทพซูสเพื่อปล่อยตัวเทพโพรมีธีอุสและสังหารเหยี่ยวนั้นเสียค่ะ เฮอร์คิวลิสยังเคยได้ไปที่เมืองทรอยในสมัยของกษัตริย์เลโอเมดอน ซึ่งในตอนนั้นเมืองทรอยถูกอสูรรุกราน เนื่องจากกษัตริย์เลโอเมดอนผิดสัญญาว่าจะตอบแทนโพไซดอนที่มาช่วยสร้างกำแพงเมืองให้ โพไซดอนโกรธมากจึงเนรมิตอสูรร้ายจากทะเลขึ้นมาอาละวาดกินผู้คนในเมืองทรอย ชาวบ้านจึงพากันไปขอคำพยากรณ์จากเทพเจ้าว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไร คำพยากรณ์ได้บอกให้นำสาวพรหมจรรย์มาบูชายัญให้กับอสูรปีละหนึ่งคน แล้วอสูรจะไม่มารบกวนหนึ่งปี ชาวบ้านจึงใช้วิธีนี้มาเรื่อยๆ ทำให้สาวๆต่างพากันรีบมีสามี จะได้ไม่ต้องเป็นสาวพรหมจรรย์และถูกคัดเลือกไปบูชายัญ จนกระทั่งหลายปีผ่านไป กลายเป็นว่ามีสาวพรหมจรรย์เหลืออยู่เพียงคนเดียวก็คือ นางฮิไซโอนี พระธิดาของเจ้าเมืองทรอย เลโอมาดอนนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่อยากสูญเสียลูกสาวไป จึงประกาศหาผู้ปราบอสูร โดยให้รางวัลเป็นการแต่งงานกับพระธิดา แต่บางตำราก็บอกว่าให้ม้าฝีเท้าดีฝูงหนึ่งค่ะ ขณะนั้นเฮอร์คิวลิสผ่านมาจึงสนใจ และเข้าทำการต่อสู้กับอสูรด้วยกระบองไม้โอ๊กของตน จนกระทั่งสามารถสังหารอสูรร้ายได้สำเร็จ แต่แล้วกษัตริย์เลโอมาดอนก็บิดพลิ้วไม่ให้รางวัลตามสัญญาอีกครั้ง ทำให้เฮอร์คิวลิสโกรธมาก และได้กลับมาโจมตีเมืองทรอยในภายหลัง โดยเขาได้สังหารโอรสของกษัตริย์เลโอมาดอนทิ้งทั้งหมด ยกเว้นแต่ไพรอัมซึ่งเขาไว้ชีวิต และต่อมาไพรอัมก็ได้เป็นกษัตริย์เมืองทรอยองค์สุดท้าย ในช่วงที่เกิดสงครามครั้งใหญ่กับกรีกที่เรารู้จักกันในตำนานม้าเมืองทรอยค่ะ นอกจากเหตุการณ์เหล่านี้แล้วเฮอร์คิวลิสยังได้ร่วมผจญภัยไปกับเจสันในตำนานขนแกะทองคำ ซึ่งเจสันเป็นวีรบุรุษในตำนานที่สำคัญอีกคนหนึ่งที่แคทจะหาโอกาสมาเล่าในครั้งต่อไปนะคะ การตายของเฮอร์คิวลิส ถึงแม้เฮอร์คิวลิสจะเป็นวีรบุรุษ เทวีเฮราก็ยังคงคอยกลั่นแกล้งเขาต่อไป โดยพระนางได้ทำให้เขาเสียสติอีกครั้ง และสังหารเพื่อนรักชื่อว่าอิมฟิทัสเสียชีวิต เฮอร์คิวลิสต้องใช้กรรมอีกครั้ง ด้วยการไปรับใช้นางออมเฟเล ราชินีแห่งลิเดียเป็นเวลาสามปี แต่บางตำนานกล่าวว่าหนึ่งปีค่ะ โดยเขาถูกใช้ให้ทำงานแบบผู้หญิงที่เขาไม่ถนัด เช่นงานเย็บปักถักร้อย และต้องแต่งกายเป็นหญิง หลังจากครบกำหนด ว่ากันว่าเฮอร์คิวลิสได้นางออมเฟเลเป็นภรรยา จากนั้นเขาได้เดินทางไปประลองฝีมือที่แคว้นอีโทเลีย ซึ่งเป็นการประลองเพื่อชิงตัวนางเดียไนรา พระธิดาของเจ้าผู้ครองแคว้น ซึ่งผลปรากฏว่าเฮอร์คิวลิสชนะ และได้นางมาเป็นคู่ครอง โดยทั้งคู่มีบุตรด้วยกันสามคนค่ะ วันหนึ่ง เขากับเดียไนรา ภรรยากำลังข้ามลำธารน้ำลึก แต่เดินข้ามไปไม่ได้ ในตอนนั้นเองได้มีเซนทอร์ตนหนึ่งชื่อว่าเนซัส มาเสนอว่าจะช่วยพานางเดียไนราข้ามลำธารให้ เฮอร์คิวลิสก็ยินดีและตกลง แต่หารู้ไหมว่าเซนทอร์ตนนั้นต้องการจะชิงนางเดียไนราไปเป็นของตนเอง ดังนั้นเมื่อนางเดียไนราขึ้นนั่งบนหลังของมัน เจ้าเซนทอร์ก็ควบพานางหนีไปทันที นางจึงร้องให้สามีช่วย เฮอร์คิวลิสจึงยิงธนูอาบยาพิษใส่เซนทอร์จนล้มลงค่ะ เจ้าเซนทอร์รู้ตัวว่าไม่รอดชีวิตแน่แล้ว จึงวางแผนแก้แค้นเฮอร์คิวลิสก่อนตนเองจะสิ้นใจ โดยมันได้ให้เสื้อคลุมเปื้อนเลือดของตนเองแก่นางเดียไนราและโกหกว่าหากสามีได้ใส่เสื้อตัวนี้ก็จะลุ่มหลงเธอ แต่จริงๆแล้วมันรู้ว่าเลือดที่เปื้อนนั้นมีพิษงูไฮดราที่มาจากธนูของเฮอร์คิวลิสอยู่และเป็นอันตรายถึงชีวิต ต่อมาอีกหลายปี นางเดียไนราได้เริ่มรู้สึกว่าสามีนั้นปันใจให้สาวอื่นมากกว่าตน นางจึงได้นำเสื้อคลุมนี้มาให้เฮอร์คิวลิสใส่ หวังว่าจะทำให้เขาหลงรักนางมากกว่าเดิม แต่กลายเป็นว่าเฮอร์คิวลิสรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากพิษที่อยู่ในเสื้อ เขาพยายามถอดเสื้อออก แต่มันกลับรัดแน่นขึ้นไปอีก ความทรมานรุนแรงมาก จนเขาต้องถอนต้นไม้หลายต้นมาก่อกองไฟ เพื่อเผาร่างของตนให้ตายเสีย โดยเขาได้มอบธนูให้กับเพื่อนรักฟิล็อกทิทิส เพื่อขอบคุณที่ช่วยจุดไฟให้เขา แต่เนื่องจากเนื้อหนังบางส่วนของเฮอร์คิวลิสนั้นเป็นอมตะ เพราะเป็นลูกครึ่งเทพ จึงเผาได้แค่ครึ่งเดียว เทพซูสจึงเข้าช่วยเหลือให้การเผานั้นเป็นไปอย่างสมบูรณ์ และบันดาลให้เฮอร์คิวลิสได้กลายเป็นเทพ หลังจากนั้นเขาได้อาศัยอยู่บนสวรรค์ที่เขาโอลิมปัสกับเทพอื่นๆ ส่วนเทวีเฮราก็ได้เลิกพยาบาทเขาไปในที่สุด อีกทั้งยังประทานฮีบี้ให้เป็นภรรยาคนที่สี่ของเฮอร์คิวลิสค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แคทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย